ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันที่พฤหัสที่2พฤษภาคม 2567นะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปนะครับ ลาวพัฒนา สรุปลาวพัฒนา14อาจารย์ดังพี่น้อง2พฤษภาคม67นะครับ เอามาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะว่าเด่นตัวใดรองตัวใดนะพี่น้อง ครับก็ มีอยู่14อาจารย์พี่น้องงวดนี้ ครับพ่อแต้มเริ่มจาก อาจารย์กำแพงเพชรเด้อพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ1พี่น้อง6กับ1ครับ6กับ1นะพี่น้องเนาะ เอาส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ ครับชุดวินนะครับ6 1 2 3 7 8ครับจับคู่ก็ตามนี้นะพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมพี่น้องกลับตัวนำนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่ง อาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งรูด5กับ7พี่น้อง5กับ7 5กับ7เอาส่วนจับคู่พี่น้อง บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเด้อของอาจารย์เหม่งล่าง25 35เน้น35บน97 95เน้น97กัน67พี่น้อง เอาส่วนเลข3ตัวตัวเน้นก็ตามนี้ละพี่น้องที่พ่อแต้มท่าระบายสีไว้นี่ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เกฝนนครปฐมพี่น้อง เกฝนนครปฐม บนล่างวิ่งรูด6กับ9พี่น้อง6กับ9ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับเจพันเน้นให้ที่5 4 6 4 9 5นะพี่น้อง เจพันว่า วิ่งรูดได้เลย6ว่าซั่น นะครับก็มี96ตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะติด6นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับผมแคปหน้าจอครับผม เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวนะพี่น้องเด้อ ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่พี่น้อง อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูด3กับ4 3กับ4ครับลงคะแนนไปนำพี่น้องก็จะบ่ลืม ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง63 73 83 64 74 84เน้น83 84 64ได้พี่น้องเด้อ อาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะคอยปังๆเด้องวดนี้ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูด8กับ9เอา8กับ9พี่น้อง เอาส่วนจับคู่พี่น้อง81 82 83 91 92 93กัน71 72 73นะครับก็ถือว่าครบนะครับชุดวิ่นครบหมดแล้ว นะครับ9ชุด ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูด5กับ6 5กับ6ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะเลขวิ่งบ่เคยหลุดนะครับเด้อหนุ่มสวนยาง ครับเอา ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษเบิ่งได้ชุดวิ่นพี่น้อง4 5 6 3 4 5ครับส่วนวิ่งรูดบนล่างวิ่งรูด5กับ6พี่น้องเดี๋ยว5กับ6ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนอะเน้น53 52 63 62ครับตัวที่บนเน้นเฮามักเข้าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่นก็นั่นแหละครับพี่น้องจับเอาก็ได้ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนา พ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งรูด4กับ6นะพี่น้อง4กับ6 4 6นะครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น64 54ได้อพี่น้องเด้อ ครับตัวที่บนเน้นเฮามักเฮาเก่า พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ครับปู่สมหวังงวดที่ผ่านมากัน15นะครับเด้อเลขออก51เข้าตัวกลับ บนล่างวิ่งรูด2กับ5พี่น้อง2กับ5 2กับ5เอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้าเก่าเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมากับบ่เข้าตัวเน้นนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยพี่น้องสุดใจพารวยบนล่างวิ่งรูด4กับ7 4กับ7ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง9ชุด9หางเน้น37ตัวเดียว ครับตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้าเก่าเด้อครับเด้อ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ ปู่07พี่น้อง ครับปู่07งวดที่ผ่านมา43เข้าตรงๆนะครับเด้อ ครับงวดนี้ปู่มาบนล่าง7กับ9พี่น้อง7กับ9ครับลงคะแนนไปก่อนพี่น้อง เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับมักตัวเด็กกับพิจารณามึงนะครับเนาะ ครับก็เตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชปู่โคราชงวดที่ผ่านมา51เข้าตรงๆนะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด5กับ6พี่น้อง5กับ6 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ที่จริงแล้วปูเพิ่นบ่ได้เน้นนะพี่น้องเด้อพอแต้มเน้นตามเลขวิ่งนะครับ5กับ6ก็มีแค่นี้แต่ว่าหลัก4เฮามาเข้าก็เอา นะครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ขอให้เข้าตรงๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย ครับเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับ51มี51อีกแล้วงวดนี้พี่น้อง <laughs> เอาบนล่างวิ่งรูด6กับ7เนาะเซียนหนองคาย6 7นะครับ เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้าเก่าเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาบ่เข้าตัวเน้นเด้อเซียนหนองคาย นะครับ เอางวดนี้ก็คอยปังๆอีก ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มพี่น้อง ของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับเขาเด้อครับเด้อ5จับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ52ออก51ครับ เอาบนล่างวิ่งรูด6กับ1พี่น้อง6กับ1นะครับเอาเห็นแล้วตัว เด่นพี่น้อง ครับเดี๋ยวพี่น้องแคปหน้าจอครับผม เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนพี่น้อง ครับเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ0ไม่มีคะแนนนะพี่น้องเด้อ1มี2คะแนน2มี1คะแนน3มี1คะแนน4มี3คะแนน5มี5คะแนน6มี8คะแนน7มี4คะแนน9มี3คะแนน ฉะนั้นแล้วพี่น้อง6ลองพี่น้อง5กับ7พี่น้อง ส่วน4 3คะแนน9กับ3คะแนนพี่น้องก็เบิ่งพิจารณามึงเอาพี่น้องเนาะอันนี้พ่อแต้มเอาตามตัวเด่น ที่ตามคะแนนนะพี่น้องเนาะ ตัวร่องก็เป็นว่ามาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ 65 67ลองเบิ่งพี่น้อง ถ้าเป็นจักโศกจังบุญเนาะพี่น้องเนาะตามนี้นะครับ เอาหัวนี้คอยปังๆเด้อตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกัน เด่น6ตัวเดียวตามนี้ละพี่น้องเห็นแล้วเนาะ ชัดเจนทุกนั่นละ ตามนี้4 3คะแนน9กับ3คะแนนพี่น้อง เอาคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลง พอกับพ่อแต้มอีก เอาก่อนจิบนั่นก็ให้ขอโศกๆมันๆได้พี่น้องเด้อกับรัฐบาลไทยเฮา โศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกับรัฐบาลไทยเฮา โศกมันรัฐบาลไทยแล้วก็ตามลาวพัฒนาต่ออีกมื้อแลง 2 ทุ่ม กว่าเนาะพี่น้องเนาะ ให้โศกๆมันๆเฮงๆกันรวยๆกันเด้อครับเด้อ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม